โอ้โห อัปเดตค่าตัวล่าสุดแจ็คสันหวัง แพงที่สุดตั้งแต่ที่เคยรับงานมา แจ็คสันหวังหรือแจ็คสัน GOT7 ค่าตัวพุ่งกระฉูดแตะ 68 ล้านบาทแพงที่สุดตั้งแต่ที่เคยรับงานมา เป็นแรปเปอร์ นักร้อง นักแต่งเพลง และนักเต้นชาวฮ่องกง โดยเป็นสมาชิก GOT7 บอยแบนด์เกาหลีใต้ อดีตสังกัด JYP และได้ก่อตั้งบริษัทของตนเองชื่อทีมแวง จะเป็นใครไปไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากแจ็คสันหวัง ต้องบอกเลยว่าในปีนี้นั้นถือว่าเป็นปีทองของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะทำงานเพลง ถ่ายนิตยสารหลายฉบับ ก็มีงานพรีเซนเตอร์สินค้าเนี่ยแหละมีเข้ามาไม่หยุดเรียกได้ว่ารับทรัพย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี 2564 จนถึงปลายปีเลยค่ะ แถมค่าตัวก็สูงลิ่วขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตต่อไปแอดเชื่อว่าเราจะได้เห็น แจ็คสันกับการเป็นพรีเซนเตอร์ brand ambassador ของแบรนด์ดังต่างๆอีกมากมาย การันตีการเป็นผู้ทรงอิทธิพล ดูได้จากอากาเซ่ทั่วโลกที่พร้อมสนับสนุนนั่นเองค่ะ